เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน หมอฝาโลง เอ๋ย หมอวรงค์สอบตกยกพรรคเพราะรับเลี้ยงกบฏเสนเนียมและผู้ต้องหาคดีฟอกเงินอย่างปราบปดล ก็เลยเกิดอาถรรพ์อย่างรุนแรง สูญพันธุ์ยกพรรค หมอวรงค์ส่งลูกน้องลงสมัคร 400 คนหมดหน้าตักเงินหดหาย ค่าน้ำมันป้ายหาเสียงจะบ้าตายตำน้ำพริกแล้วละลายในสายชน นโยบายคล้ายจะโหนเจ้าเหนือหัว อ้างปราบโกงปราบคนชั่วพวกช่อฉน เอาดาราผัวผู้ร้ายเข้าแก๊งตน ผัวจิ๊กกีปราบประดลคนก็มองยายคุณหมอเลือกสสไม่ดูทิศ เรื่องฟอกเงินมีความผิดความมัวหมอง นี่ละหนากาลกินีมาเกี่ยวดอง พังพินาศตายสยองร้องระงม บักเสนเนียมนั่นก็เป็นตัวกบฏ ศาลตัดสินว่าคิดคดบาปหมักหมม โดนนายหัวชวนหลีกภัยจับอบรม แล้วไล่ออกฝากพระยมลอยอังคาร บักเสนเนียมก็หนีออกหม้อแม่นาค ลอยเกาะหมอเหมือนกาฝากลูกปากหวานกะสูบเลือดกับวรงค์ผู้เจือจาน หมอมั่นใจก็ไหว้วานงานการเมือง มาบัดนี้มีแค่เพียงความว่างเปล่า ไทยภักดีหมาเริ่มเห่าแกงเสื้อเหลือง วิเวกโหวงวังเวงวิวหมอแค้นเคือง เสียข้าวสุกเปลืองแสนเปลืองที่ทำมา แลนสไลด์ไปที่พรรคสีส้มส้มสสเต้อยากเป็นลมแอบอิจฉา เรื่องแตงโมไปวุ่นวายอ้างเมตตา ได้หาเสียงหลายที่วาร้อยราตรี บักพี่เต้เหล่ไปมองหมอเสื้อเหลือง หมอวรงค์ก็นั่งเสื่องสิ้นศักดิ์ศรี จากนี้ไปหยุดโหนเจ้าหยุดปากดี โน่นสุสานผีมากมีเขายืนรอ หากจุดยืนฝืนสังคมก็สมแล้ว โดนตีกลับเพราะผิดแนวฟังนะหมอ ใบไม้ผลิทั่วทั้งเมืองกทม. บอกอีอุหยุดหน้างอคชโยธี บอกอีนกเมียฉัตรชัยให้ลดละ ใบไม้ร่วงลอยปะทะยากหลีกหนี คนหนึ่งเกิดส่วนอีกคนสิ้นชีวี แก่กระโหลกรอเป็นผีรอวันตาย ประชาชนพิพากษาอย่าเสือกฝืน รัฐประหารขู่ด้วยปืนชาติเสียหาย กดให้จมก้มกราบพื้นคลุกดินทราย ทาสอีตูบสมองควายตายยกรัง หากว่าหมออยากไปต่อให้ข้อคิด ประชาชนประกาศสิทธิ์สุดเข้มขลัง หมอหยุดเพ้อละเมอลมโหนแต่วัง จะปราบโกง แต่เสือกตั้งปราบประดล มันก็เลยเกิดอาถรรพ์ฝันพินาศ ปาดน้ำตาเก็บเสื่อสาดปัดแก้มก้น กลับบ้านหมอไปเลี้ยงหมาแล้วนอนกรน พักยาวๆไปให้พ้นรัฐสภา อย่ากลับมาอ้าปากกว้างสร้างความหวัง ป้ายความผิดความชิงชังสร้างปัญหา ปล่อยให้คนรุ่นใหม่ๆพัฒนา จะให้ดีไปรักษาช่วยคนจน ให้มันสมกับที่เกิดมาเป็นหมอ เรื่องการเมืองอย่าไปต่ออย่าไปสน บักเสนเนียมลูกกระจอกอย่าเวียนวน แล้วรีบปล่อยปราบประดลเข้าตาราง ในข้อหาท้าประลองทำของใส่ เสือกป้ายสี DSI ทำตาขวาง แอสตันมาตินใครร้องขายแล้วอำพราง มันนั่นละหมออยู่ห่างหยุดวางใจ จบตอน หมอฝาโลง เอ๋ย หมอวรงค์สอบตกยกพรรคเพราะรับเลี้ยงกบฏเสนเนียมและผู้ต้องหาคดีฟอกเงินอย่างปราบประดล ก็เลยเกิดอาถรรพ์อย่างรุนแรง สูญพันธุ์ยกพรรค คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซีให้เสียงภาคโดย AI